สงครามเวหา ปฏิบัติการทุกอย่างใช้เวลาเป็นวินาที เมื่อมิกสิบเจ็ดผู้ด้อยสมรรถนะหาญสู้ F สี่ แฟนทอม ความย่อยยับจึงอุบัติ F สี่ ปีศาจเวหา ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ ยี่สิบสาม เหตุการณ์หลังจาก F สี่ เครื่องสุดท้ายเสร็จสิ้นจากการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ กระทั่งพาออกไปสู่เป้าหมายมิกสิบเจ็ดนั้น เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่นาที หรือก่อนที่แฟนทอมปีศาจเวหาจะเผด็จศึกมิกจนตัวเองเกือบพลาดท่าเสียที่แซมเจ็ด ทีมงาน Rescue ก็เริ่มเคลื่อนที่เข้าสู่เป้าหมาย ภายใต้การชี้นำจากสถานีควบคุมลอยฟ้าทัชมาซิก ขั้นตอนการค้นหาตำแหน่งพิกัดเครื่องตกจริงๆไม่ใช่ของยาก เพราะกลุ่มควันกองไฟขนาดใหญ่กับป่าที่ลาดเป็นทางยาวนับกิโลเมตร กว้างกว่าครึ่งกิโลมีถึงสองแนวปรากฏให้เห็นเด่นชัด แม้มองจากระยะสูงมากเพียงใด พบร่องรอยซากป้อมบินยักษ์แล้ว แต่การค้นหาตำแหน่งตัวนักบินกับพนักงานยังไม่สามารถชี้เฉพาะเจาะจงลงไปได้ว่าเป็นจุดไหนแน่ จึงเป็นหน้าที่ที่หน่วยกู้ภัยต้องค้นหาเอาเอง ภารกิจครั้งนี้เครื่อง เอฟ หนึ่งศูนย์ห้า Thundership จากเรือบรรทุกเครื่องบินในทะเลจีนใต้รับหน้าที่นำร่องและมิกแคปให้กับหน่วยบินกู้ภัยทั้งหมด เครื่องนำร่องจำนวนสี่เครื่องเริ่มบินวนเวียนเหนือเป้าหมายบริเวณกู้ภัยบนระยะความสูง หนึ่งหมื่น ฟุต ผู้บังคับฝูงเริ่มสั่งการ
แวมไพร์สองออกซ้ายสามนาฬิกาสูง หนึ่งหมื่น แวมไพร์สามออกขวา สิบเอ็ดนาฬิกาสูง เจ็ดพันห้าร้อย แวมไพร์สี่ลงไปทางใต้แปดนาฬิกาสูง ห้าพัน เริ่มปฏิบัติ
ทั้งสามเครื่องขานรับทราบเราเริ่มฉีกตัวเองออกตามทิศตามสั่ง แวมไพร์หนึ่งผู้บังคับฝูงอยู่กับที่ทำการบินวนขวาตามเข็มนาฬิกามองดูลูกฝูงแยกฝูงด้วยจิตใจเฉยๆ เลือบสายตามองจอเรดาร์เห็นฝูงบินแฟนทอมยังคงเคลื่อนไหวอยู่ณบริเวณเดิม เข้าใจทันทีว่าภารกิจยังไม่เสร็จสิ้น จึงเรียกวิทยุขึ้นไปหาสถานีควบคุมลอยฟ้า
แวมไพร์หนึ่งเรียกทัชมาซิก ทัชมาซิกตอบ ขอคำยืนยันอีกครั้งว่าจุดที่คนของซันนี่เบิร์นส่งข่าววิทยุขึ้นมาอยู่บริเวณเดียวกันกับที่แวมไพร์หนึ่งอยู่ขณะนี้แน่ แน่นอนแวมไพร์หนึ่งเข้าถูกจุดแล้ว ลองเรียกวิทยุสิ โอเค เหตุการณ์มิกรอบด้านนอกจากมิกของแฟนทอมแล้วยังมีที่ไหนอีกไหม ไม่มี ทุกฐานบินทุกเครื่องบินอยู่ในความสงบ การเดินทางของเลสตาเป็นไงบ้าง standby ทางสามนาฬิกาแวมไพร์ทุกอย่างปกติ โอเค งั้นผมเริ่มงานเลยนะ standby
นักบิน เอฟ หนึ่งศูนย์ห้า ขอระงับวิทยุกับสถานีควบคุมลอยฟ้า เราเริ่มงานทางวิทยุของตนกับคนของซันนี่เบิร์นที่กำลังต้องการขอความช่วยเหลือ
แวมไพร์เรียกซันนี่เบิร์นแวมไพร์เรียกซันนี่เบิร์น
นักบิน บี ห้าสิบสอง กับพนักงานประจำเครื่องที่ยังมีชีวิตรอดและยังรอดเงื้อมมือข้าศึกสถานะยังไม่เปลี่ยนแปลงไปเป็นเชลยข้าศึกอย่างที่ใครๆวิตกรู้และเห็นแล้วว่าหน่วยบินกู้ภัยเข้ามาในพื้นที่เตรียมการช่วยเหลือตั้งอกตั้งใจรอฟังเสียงวิทยุด้วยความกระวนกระวายครั้นมีเสียงเรียกมาจึงตอบทันที
โอเคแวมไพร์ซันนี่เบิร์นตอบแวมไพร์คือ Thundership กำลังบินอยู่บน สองหมื่น ฟุตนั่นใช่ไหมผมเห็นคุณมาด้วยกันสี่เครื่อง
น้ำเสียงละล่ำละลักบ่งบอกถึงความดีใจอย่างที่สุดมิใช่เฉพาะผู้รอความหวังเท่านั้นที่ดีใจผู้มาช่วยเหลือก็พลอยดีใจไปด้วยพอใจเมื่อรู้ว่ายังมีชีวิตมีลมหายใจและมีสถานะความเป็นอยู่ที่มีอิสระสามารถส่งข่าววิทยุได้ แวมไพร์เร่งตรวจสอบรายละเอียดต่อเพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนช่วยเหลือ
ซันนี่เบิร์นแจ้งรายละเอียดตัวเองหน่อยสิโอเคแวมไพร์ผม Captain วอลเตอร์คอมพิวเตอร์ประจำซันนี่ Zero Eight ตอนนี้มีพวกเราอยู่กับผมอีกสองคนมี Major เดนวอล co-pilot Captain ริเก้พนักงานวิทยุ Zero Eight เหมือนกันทุกคนปลอดภัยดีแล้วคนอื่นล่ะผมหมายถึงทั้ง Zero Eight แล้วก็ Zero Nine ด้วย Zero Eight เหลือสามคนนอกนั้นตายหมด Zero Nine ไม่มีใครรอดชีวิตโอเคคุณมีหนทางแจ้งสัญญาณพิกัดให้ผมทราบได้ไหมแวมไพร์ต้องการกระจกสะท้อนแสงหรือว่าพลุส่องแสงอย่างไหนก็ได้ที่คุณสะดวกแต่อย่าลืมขณะนี้เวียดนามเหนือรู้หรือเปล่าว่าคุณสามคนหลบซ่อนอยู่บริเวณไหนไม่รู้สิว่ามันรู้หรือเปล่าเพราะผมสามคนหลบออกจากบริเวณกระโดดร่มลงมาห่างได้ราวสี่กิโลเมตรแล้วแล้วก็ห่างจากจุดที่บิ๊กบอมเบอร์ตกสักแปดกิโลเมตรได้คุณคิดว่าเวียดนามเหนือตามหาพวกคุณหรือเปล่าแน่นอนมันต้องตามแน่แม้แต่การมาของ Rescue ก็ถือเป็นการส่งข่าวความเคลื่อนไหวของผมให้มันรู้ได้อีกทางด้วยโอเคใช้กระจกสะท้อนแสงเพราะปกปิดได้ดีกว่าส่งขึ้นมาได้เลย
ทั้งผู้อยู่บนพื้นดินและทั้งผู้อยู่บนอากาศต่างมีความเข้าใจถึงระบบแจ้งพิกัดเป็นอย่างดี เรืออากาศเอกวอลเทอร์เตรียมจุดวางตัวที่มีแสงแดดส่องถึงรอไว้ก่อนแล้วตั้งแต่เริ่มเสียงเครื่องบินฝ่ายเดียวกันกระจกสะท้อนแสงสร้างขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะสำหรับชุดปฏิบัติการทางอากาศนำออกมาหันหน้าเข้าหาแสงอาทิตย์ ผู้ใช้กะประมาณคร่าวๆให้เกิดมุมกระทบสะท้อนกลับขึ้นไปยังเครื่อง เอฟ หนึ่งศูนย์ห้า นักบินแวมไพร์ที่จ้องรออยู่ก่อนจึงค้นหาไม่ยาก
โอเคซันนี่เบิร์นผมเห็นคุณแล้วสี่นาฬิกาสองไมล์จากผมถูกต้องขอทราบแผนการปฏิบัติขั้นต่อไปด้วยเดสต้าเข้าไปช่วยคุณตรงบริเวณพิกัดตัวผมเองจะบินลวงคอยมิกแคปอยู่ห่างๆกล่าวไปทางบริเวณที่บิ๊กบอมเบอร์ตกดีไหม Very good คุณทำยังไงก็ได้ขอให้เวียดนามเหนือไม่สนใจแล้วก็ไม่ติดตามผมมาที่นี่แล้วกันโอเคขอเวลาผมสั่งการก่อน stand by ไว้นะซันนี่เบิร์น
แวมไพร์ทันเดอร์ชิพเข้าใจความรู้สึกของคนที่กำลังตกอยู่ภายใต้สภาวะอย่างนั้นดีสิ่งช่วยเหลืออันดับแรกที่สามารถส่งให้เพื่อนร่วมอาชีพได้ยามนี้คงไม่มีอะไรดีไปกว่ากำลังใจและสิ่งหนึ่งซึ่งจำเป็นอย่างมากก็คือการได้มีโอกาสพูดคุยกันทางวิทยุเพราะอย่างน้อยจะช่วยให้เกิดความรู้สึกไม่โดดเดี่ยวหรือคิดว่าถูกปล่อยเกาะลอยแพ เอฟ หนึ่งศูนย์ห้า หมายเลขสอง หมายเลขสาม และหมายเลขสี่ ถูกสั่งให้ลงบินต่ำโฉบต่อบริเวณเครื่อง บี ห้าสิบสอง ที่ซันนี่ซีโร่เอทและซันนี่ซีโร่ไนน์ตก จุดนั้นห่างจากบริเวณซ่อนตัวของคนทั้งสามไปราวๆแปดกิโลเมตร ผู้บังคับฝูงมองการปฏิบัติของลูกน้องด้วยสายตาครุ่นคิด เวียดนามเหนือรู้เสมอว่าเมื่อเครื่องบินชนิดใดชนิดหนึ่งตก แล้วมีนักบินหรือพนักงานประจำเครื่องติดอยู่ในนั้น ซึ่งไม่ว่าจะเสียชีวิตหรือยังมีชีวิตอยู่ จำเป็นอย่างยิ่งที่ฝ่ายสหรัฐจะต้องส่งหน่วยกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือ และนำกลับแม้จะต้องเสี่ยงภัยก็ต้องทุ่มเทความสามารถ ครั้งนี้คงไม่ต่างไปจากครั้งก่อนๆ ดังนั้นมีทางเป็นไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเวียดนามเหนือต้องต่อต้านขัดขวางทุกๆรูปแบบ และอาจพิจารณาการวางกำลังเตรียมรอรับสถานการณ์ไว้แล้วก็ได้ คิดถึงแซมเจ็ดแล้วก็อดห่วงไม่ได้ จึงต้องสั่งการซ้ำอีกครั้ง
แวมไพร์ทุกคนระวังแซมเจ็ดให้ดีนะ
ลูกฝูงทั้งสามขานรับทราบ แวมไพร์สองฉีกตัวออกทางซ้าย มุ่งหน้าทางทิศตามคำสั่ง นักบินลดระดับเพดานวูบเดียวลงถึงระดับเลี่ยยอดไม้ แสดงถึงความมั่นใจ ทั้งขีดสมรรถนะของเครื่องและฝีมือของผู้ทำการบิน แวมไพร์สามถลาแล่นบินเฉียดซาก บี ห้าสิบสอง จนสัมผัสกลิ่นควันไฟ เสียงคำรามของเครื่องยนต์สนั่นหวั่นไหว สร้างแรงสั่นสะเทือนจนยอดไม้ไหวเอ็น ฝุ่นดินปนควันฟุ้งปลิวว่อนตอนถูกแรงอัดอากาศกระทำ แวมไพร์สี่ปฏิบัติการซ้ำตามแบบแวมไพร์สาม แต่บินเข้าจากขวาไปซ้าย ทางทิศเก้าสิบองศาของเครื่องแรก ด้วยระยะเวลาห่างกันไม่กี่วินาที ควันปนฝุ่นที่ฟุ้งขึ้นมา ถูกส่งซัดรอบสอง ในทางกลับกัน กลายเป็นสายลมวนมองคล้ายลมบ้าหมู แวมไพร์ทั้งสามเครื่องไม่มีโอกาสได้เห็นฝีมือตัวเอง แม้อัตราเร็วจะบินเพียงหนึ่งมัค ซึ่งถือว่าน้อยสุด ทันทีที่ผ่านซาก บี ห้าสิบสอง ห่างไปแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร เที่ยวบินแรกก็ไม่มีวี่แววของเวียดนามเหนือหรือหน่วยต่อต้านใดๆ จะแสดงปฏิกิริยาขัดขวางออกมาให้ปรากฏ ปฏิบัติการบินลวงจึงเริ่มขึ้นอีกครั้ง แวมไพร์หนึ่งมองดูเหตุการณ์เบื้องล่างโดยเรดาร์ค้นหา เห็นหลายอย่างยังอยู่ในช่วงของการรอคอย ตัดสินใจวิทยุคุยกับซันนี่เบิร์นเพื่อช่วยปลอบใจ
แวมไพร์หนึ่งเรียกซันนี่เบิร์นโอเคซันนี่ตอบแวมไพร์เรียบร้อยใช่ไหมยังไม่รู้ต้องคอยดูต่อไปซันนี่เบิร์นแน่ใจนะว่าไม่มีเวียดนามเหนือแอบแกะรอยตามประกบรอเล่นของใหญ่หมายความว่าไงผมไม่เข้าใจก็ตอนที่ซันนี่เบิร์นหลบหลีกออกจากพื้นที่หลังจากลงพื้นได้แล้วซันนี่เบิร์นมีการทิ้งหลักฐานอะไรให้ชุดติดตามของพวกเวียดนามเหนือสะกดรอยตามกระทั่งค้นพบที่ตั้งของซันนี่เบิร์นขณะนี้แต่ว่ามันพบแล้วมันก็ไม่ทำอะไรเพราะรู้ว่าเดี๋ยวต้องมี rescue ลงไปช่วยเลยกะเล่นตอน rescue ไงเล่าโอ้ I see ผมรับประกันไม่มีทางแกะรอยใดๆทั้งสิ้นไม่มีการทิ้งหลักฐานด้วยแม้แต่ตอนนี้ผมสามคนแบ่งพื้นที่รับผิดชอบวางตัวเป็นสามมุมคอยสังเกตการทหารเวียดนามตั้งแต่ระยะไกล คิดว่าถ้ามันตามมาหรือประกบอยู่ป่านนี้คงเปิดเผยตัวแล้วอย่าประมาทฝีมือเวียดนามเหนือเชียวนะไอ้พวกนี้เล่ห์เหลี่ยมมากไม่มีปัญหาพวกผมเตรียมรับเรื่องนี้อยู่แล้วโอเคงั้นก็หมดห่วงไปได้เรื่องหนึ่งหลังจากลงพื้นพวกคุณคนใดคนหนึ่งมีใครย้อนไปดูศพคนตายบ้างหรือเปล่าโธ่แวมไพร์แค่หลบหลีกหลีกหนีออกมาอย่างเดียวก็แทบแย่ระยะทางไกลไม่ใช่น้อยยังจะให้ผมอ้อมไปอีกเหรอแต่ก็ยังไม่ใกล้ไปกว่าที่ผมเดินทางมานะเฮ้แวมไพร์คุณนั่งเครื่องบินมาไม่ได้เดินเท้าเสี่ยงตายอย่างผมถ้างั้นก็เถอะนั่นฐานอเมริกันไม่ใช่ฐานชาติอื่นที่มาร่วมรบนะถูกข้อนั้นผมไม่เถียงแต่เมื่อเราสูญเสียคนไปแล้วแวมไพร์ยินดีให้มีการสูญเสียเพิ่มโดยไม่จำเป็นอย่างนั้นเหรอใช่คุณพูดถึงกรณีจำเป็นอย่างกรณีคุณเนี่ยก็ถือว่าจำเป็นคุณทอดทิ้งพวกเดียวกันไปได้ไงโอเคโอเคแวมไพร์คุณจะพูดยังไงก็ได้เอาเป็นว่าให้ผมขึ้นไปให้ได้ซะก่อนแล้วผมจะชี้แจงเหตุผลที่หลังดีไหม ผมไม่สนใจว่าดีหรือไม่ดีผมสนใจแต่เรื่องการทอดทิ้งกันเองฝูงบินอื่นเป็นยังไงผมไม่รู้ผมรู้แต่ว่าฝูงบินแวมไพร์ไม่เคยประพฤติตัวอย่างนี้ผมว่าคุณพูดมากไปหน่อยแล้วนะแวมไพร์คุณต้องการอะไรกันแน่ต้องการช่วยเหลือพวกผมหรือว่าต้องการอบรมวินัยทหารก็ได้ซันนี่เบิร์นบริเวณที่คุณถูกยิงเวียดนามเหนือมีการใช้แซมเจ็ดหรือเปล่าไม่ทราบเพราะระยะสูงมากระดับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ฟุตขนาดนั้นน่ะถึงมีแซมเจ็ดเวียดนามเหนือคงไม่งัดออกมาใช้หรอกนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมมันต้องใช้แซมสอง แปดสิบห้า caliber มีหรือเปล่า บริเวณที่ผมถูกยิงอ่ะไม่มีมีแต่แซมสองอย่างเดียวแล้วก็ลูกเดียวเดี่ยวๆด้วยแม่นอย่างกับผีนรกจับวางหรือคุณจะลองดูบ้างช่างเถอะซันนี่เบิร์นผมเนี่ยยังไงยังไงก็ได้ทั้งนั้นใช่สิก็ของคุณน่ะมัน F Fighter ไม่ใช่ Big Bomber ที่อุ้ยอ้ายอย่างกับเต่าคานคุณแก้ปัญหานี้ได้ไหมล่ะไม่รู้โอเคคุณถามถึงแซมเจ็ดกับปตอแปดสิบห้าไปทำไมหรือว่าคุณเจอมันมาในที่อื่นมาก่อนที่มาที่นี่ผมแค่อยากรู้เพื่อกำหนดพื้นที่ Rescue ลงไปรับคุณน่ะแซมสองอยู่บริเวณไหนบ้างไม่รู้นะรู้แต่ว่ามันมีส่วนปตอแปดสิบห้า caliber วางไว้ตามบริเวณแนวขอบเป้าหมายสำคัญที่ตั้งฐานกำลังดูเหมือนแฟนทอมเขารู้ดีเพราะโดนยิงไปสองหรือสามเที่ยวแล้วล่ะโอเคแล้วผมจะตรวจสอบกับแฟนทอมเองแซมสองมันยิงขึ้นมาจากจุดไหนพอรู้ไหมไม่รู้ไม่รู้จริงๆมันยิงขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้พวกเรารู้ตัวก็ต่อเมื่ออีกเจ็ดวินาทีถึงตัวหลังจากนั้นก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแม้แต่คำสั่งของ Zero One เพราะการติดต่อสื่อสารภายในถูกตัดหมดทำไมคนอื่นๆไม่สละเครื่องไม่รู้เพราะบอกแล้วเราติดต่อกันไม่ได้โอเคงั้น standby แค่นี้นะอีกห้านาที Rescue on target
แวมไพร์ฝูงบิน เอฟ หนึ่งศูนย์ห้า Thundership รู้สึกโกรธในตัวพนักงานคอมพิวเตอร์ บี ห้าสิบสอง ศูนย์ แปด เป็นอย่างมาก อยากพูดอะไรให้มากแล้วก็แรงกว่านี้ แต่เห็นทีว่าเวลามีจำกัดจึงต้องตัดบทพักไว้ก่อน